สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ kaona ok ครับ วันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมมาเดินตลาดนัด ผลิตผลทางการเกษตร หรือว่าตลาดนัดพอเพียงที่ พิพิธภัณฑ์ เกษตรนะครับคลองหลวงปทุมธานีนะครับ อยู่ตรงข้ามนวนครครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่ามีอะไรครับ ตลาดนัด เนี่ยจะมี ทุกๆสัปดาห์แรกของเดือนนะครับ จะมีเดือนละ 3 วันก็คือสัปดาห์ แรกของเดือนคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าใครสนใจก็ แวะมาชมได้นะครับ ที่บริเวณ คลองหนึ่งปทุมธานีตรงข้ามนวนครครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมตลาดกันเลยนะครับ ตลาดแห่งนี้ก็จะมีพืชพันธุ์ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆนะครับ นอกจากตลาดแล้วเขาก็จะมีให้ชมภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิตินะครับ ในพิพิธภัณฑ์ ในหลวงรักเรานะครับ ก็พอเข้าไปแล้วก็จะมีตารางเวลา ให้เราเข้าไปชมนะครับ ผู้ใหญ่ก็ 30 บาท เด็กก็ 20 บาทนะครับ แล้วก็มีรอบเข้าชมพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรานะครับ มี2รอบนะครับ แล้วก็ ในแต่ละวันเขาก็จะมีอบรม นะครับ อบรม สมมติว่า มีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ละวันเขาก็จะมี อบรมพวกปรุงดิน ทำเกษตรอะไรพวกสบู่นมแพะ ผงนม ไพรขัดผิวนะครับ นวัตกรรม เพื่อการเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมี อบรมทุกวันนะครับ ที่จัด 3 วันเนี่ยครับของสัปดาห์แรกของเดือนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนแล้วก็ อบรมฟรีนะครับ ตามวันเวลาที่กำหนดนะครับเขาจะมีเป็นรอบๆไปนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆที่คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้สนใจก็อย่าลืมแวะไปนะครับ สัปดาห์แรกของเดือน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เข้าไปชมนะครับ ในตลาดก็จะมี สินค้าหลากหลายให้เราชม แล้วก็พวก นวัตกรรมทางการเกษตร ให้เราได้เรียนรู้แล้วก็อบรมปฏิบัติจริงครับ เข้าไปชมได้นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ เกษตร ปทุมธานีนะครับ คลองหลวงตรงข้ามนวนครครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นพืชผัก สวนครัว นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสมุนไพร มีทั้งต้ม หรือจะเอาไป ยาดองก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประคบสมุนไพร ส่วนบูธนี้ก็จะเป็น กัญชาครับ กัญชามี3ต้นร้อยนะครับต้นละ35 บาท 3ต้นร้อย ต้นเล็กๆนะครับ ถ้าต้นใหญ่นี่ก็แล้วแต่ราคาก็จะสูงขึ้น
กัญชา
มันตายแล้วพี่ อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ผสมแล้วไอ้ตัวนี้จะเป็นอาหารกล่องใส่อาหาร
ครับครับ
เวลาเราเลี้ยงเราอาหารใส่
กัญชา ต่อมาก็เป็นกัญชานะครับ กัญชานี่ขายดีมากครับ 3ต้นร้อยครับ
สวนกัญชา
สวนกัญชาดั้งเดิมจากสกลนครภูพานนะครับ
3 ต้นร้อย
ใครสนใจก็สามารถที่จะแวะมา อุดหนุนได้นะครับ
ครับครับ
กัญชา มาบูธนี้ก็จะเป็น เห็ดฟางครับ การเพาะเห็ดฟางเขาก็จะมีอบรมนะครับ เขาจะมีตารางอบรม เราสามารถที่จะไปอบรมวิธีทำได้นะครับ การทำก้อนเห็ดฟาง
สำหรับตลาดนะคะจะอยู่ด้านในนะคะเดินตรงไปด้านเต็นท์นะคะเลี้ยวซ้ายนะคะแล้วก็เดินตรงไปเนาะนะคะท่านจะเจอกับตลาดนะคะ
บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบูธนี้จะเป็นพวกจุลินทรีย์
ขวา จะเจอกับ
บำรุงดิน
นะคะ เดินตรงเดินยาวเข้ามาด้านในได้นะคะ
ตรงนี้จะเป็นการผสมดิน หมักดิน หมักปุ๋ยนะครับ หรือท่านสามารถ
สำหรับบ้านไหนที่มาด้วยกันนะคะส่งตัวแทนหนึ่งท่านลงทะเบียนที่เหลือแยกตัวออกมาค่ะแยกตัวออก
ชอบก็สามารถที่จะซื้อ กลับบ้านไปได้เลยนะครับ หรือเราจะมาอบรมก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเดินตลาดเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับ เดินเข้ามาหน่อยก็อยู่ด้านซ้ายมือ บูธแรกก็จะเป็นปักกัด ดิน ต้นไม้ ฝั่งนี้ก็จะมีกัญชาเหมือนกันครับ กัญชาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปุ๋ย น้ำส้มควันไม้ ซื้อที่นี่ถูกมากครับ 500 ซีซีก็30 บาท
สัปดาห์ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของกิจกรรมท่องเที่ยวศึกษาวิถี
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับเดี๋ยวไปชม เดินดูตลาดข้างในนะครับ บริเวณตรงนี้เขาจัดทำใหม่นะครับ สร้างใหม่ขึ้นมาแล้วก็เป็น เดิน อากาศปลอดโปร่งครับสะดวก บูธแรกก็จะเป็นเครื่องจักสาน เสื้อผ้าท้องถิ่น มีสมุนไพร เสื้อผ้าบูธนี้ก็จะเป็นสมุนไพรอยู่นะครับ
สมุนไพร
มะขามป้อมลูกใหญ่มากลูกเท่าแขนเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ แปรรูป กล้วย เครื่องจักสาน สินค้าทั่วๆไปครับ เดินมาถึงหน่อยก็จะเป็นโซนอาหารครับ อาหารก็จะมีหลากหลายนะครับ ทั้งร้านสวัสดิการทั้งอะไรราคาย่อมเยาครับ มาชิมกันได้ครับ อาหารอร่อยๆครับ ร้านนี้ก็จะเป็นเคฟ อาหารตามสั่งไส้กรอกกอกมี กล้วย ข้าวกล้อง ผลผลิตจากการเกษตรครับแวะมาอุดหนุนกันนะครับ มะม่วงกล้วย
สินค้า การเกษตร
เขาจัด สัปดาห์แรกของเดือนนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นี่ก็จะเป็นต้นผักหวานนะครับพ่อเม็ด
ต้นกล้าผักหวานถุงละ 25 บาท 4 ถุง 100
มีทั้งพ่อเม็ด มีทั้งตอนครับ บริเวณโซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ
มีของกินเยอะแยะเลยครับ
ผลไม้ มาอุดหนุนเกษตรกรกันนะครับ จัดบูธกัน อินทผลัม
อินทร อินทผลัม
อาหาร ข้าวแกงส้มตำไก่ย่าง กล้วยหอมน้ำอ้อยคั้น แหนม น้ำผึ้งมะม่วง ส้มโอ ข้าวหลาม สินค้าแปรรูปอื่นๆครับ อาหารทะเลพวกปลาแห้งปลาหมึกแห้งครับก็มี ปลาหมึกสดก็ยังมีครับ ด้านนี้ก็จะมี หน่อไม้อินทผลัม แวะมาชิมได้ครับแวะอุดหนุนเกษตรกรกันนะครับ
น้ำมันงา
น้ำมันงากล้วย เครื่องประดับ น้ำไผ่ สำหรับ คนรักสุขภาพนะครับ
รักคนสุขภาพ
ราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับโอ้โห ราคาขวดละเป็นพันครับขวดใหญ่เป็นพัน มาลองชิมได้นะครับ ผู้คนกำลังชิมกันยกใหญ่เลย น้ำไผ่ นี่ก็ผลิตภัณฑ์แปรรูป เสื้อผ้า น้ำผึ้ง
ขอบคุณครับ
ข้าวกล้อง
มาชม
ส่วนโซนท่านนี้ก็จะเป็นสินค้าแปรรูปนะครับไปชมกันเลยครับ
โซนอาหารแปรรูปบ้างครับ
สินค้าแปรรูปก็จะมีพวกไส้อั่ว อาหารแหนม ข้าวหมากอะไรพวกนี้นะครับ
ไส้อั่ว อาหารเหนือ
ข้าวกล้องแปรรูปข้าวไรเบอรี่ มัน
ข้าวหมาก
มะนาวข้าวหมาก แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ มีทุกเดือนนะครับ สัปดาห์แรกของเดือนนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรคลองหลวงปทุมธานีตรงข้ามนวนครนะครับ หรือถ้ามาจากตลาดไทยก็ตรงคลองแอลนะครับ วิ่งตรงมาทางนวนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ แต่ต่อไปก็ไปชมตลาด โซนต้นไม้ครับผมไปชมนะครับ
บริเวณสัตว์ต้นไม้บ้างครับ
เดินดูนะครับโซนนี้ก็จะมีต้นไม้ ดิน น้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีจำหน่ายนะครับถูกๆน้ำส้มควันไม้นี่ถูกมากนะครับ500 ซีซีก็ประมาณ 30 บาท
ส่งก่อนนะ
นะครับ ต้นไม้ พวกผลไม้พวกผักสวนครัวนะครับ อยู่โซนนี้ ไม้ป่าหายากอะไรก็มีอยู่โซนนี้นะครับ มะพร้าว โซนนี้ก็จะมีพวก บอนสี นะครับ ต้นไม้เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ
ต้นไม้ครับ
ต้นไม้ ผลไม้ มี ให้เลือกหลากหลายนะครับ นี่มีแฟงยักษ์นะครับ
แฟงยักษ์
ยาวประมาณสัก1 เมตรได้นะครับนี่
ประมาณยาวประมาณ1 เมตรนะครับเนี่ย แฟงยักษ์โอ้โห
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำส้มควันไม้ อย่าลืมนะครับตลาดนัดพิพิธภัณฑ์เกษตรคลองหลวงปทุมธานีตรงข้ามนวนครครับ จัดทุกๆสัปดาห์แรกของเดือนนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ แวะมา เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ